ใส่ก็เลยย่างขึ้นมาเบิ่ง
อีกมุมหนึ่งพี่น้องบ้านนี่มาหลังจากไปเบิ่งห้องน้องกันแทนแล้วบางหันนี่น้ำขึ้นหลายกว่าเก่า ผู้มาทำการใหม่ยายนี่กัก <laughs> ยามที่เดียวบางหันนี่เท่าได้3 กิโลนี่โอ้ยงามครับพี่น้องเบิ่งดิล่ะ
ผู้ใดสนใจ
งามคักงามแน่มึงที่ล่ะโอ้ยผู้เบิ่งเอา
อีหลีเอา
นี่แต่ปลาหางแดงเลยโอ้ยขายโลจักบาท80 60โอ้60ละ โอ้ยที่เดียวเลย3 กิโลเลยงามเป็นงามพี่น้องนี่ ปลามันหลายพี่น้องนี่พุ่นน่ะโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ผู้ใดอยู่ในแค่
พี่น่ะ พุ่นน่ะยามอีกสิได้ว่าง10 กิโลต้น
ผู้ใด
ยามเบิ่งยามเบิ่ง โอ้โห สุดยอดเหลือเกินโอ้ยพุ่น โอ้ยมาได้คักได้แน่แถวบ้านนี่ พุ่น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  โอ้ย บัดได้แท้ว่าจะมันมาลีอยู่อันท่อนี่ตัวปลาบานนี่ปลาจะได้เขาท่อคักแน่แน่นอนนี่งามเป็นงามขี้อันนี้ก็บ่มีเลย โอ้ยพี่สุดยอดครับสุดยอดครับนี่ใหม่ๆเลยนี่
เต้นลงเนี่ยอยู่โอ้ยมันสิเฮีย
โอ้ยตันซ่อนตันซ่อนพี่น้อง คักเหลือเกินพี่
ไป
โอ้ย ว่าสิพิทักษ์ใส่ไม่ใช่พูดไหนบ่สิพิทักษ์ นั่นบ่แพ้บ่แง่นบ่
บ่ดิแค่บักเอิบแห้งหลาย
โอ้ ว่าเกิบปะนั่น
เออห้องเอิบเต็มมันลังเข่าลังเข่าเลยนี่อย่าเขาซ่อน
ว้า บ่ โอ้ย เอาไปตรวจทั้งคุณเฮาบันพี่น้อง อ่ะช่วงนี้เบิ่งน้ำแกงพี่น้องมาฟื้นไฟเฮาบ่ต้องจุดเฮ้ยจุดอยู่บ่ทักมันนี่
จุด
โอ้ <laughs> นี่ของนายเออบาทนี่ คือคักเหลือเกิน
บ่มีปลาแล้ว
ตั้งแต่มากลางนี่ได้จักกิโลแล้ว
ก็สิงานโลหนึง
โอ้ยมันตื่นแพ้ใหญ่โพด <laughs> แพ้บักใหญ่มันว่ามันแนมเห็นแต่ไกล เขานี่บ่หลอดได้เคยเห็นวะ เดี๋ยวมาสมที่น้ำขึ้นพี่น้องน้ำขึ้นหลายกว่าเก่า น้ำขึ้น คักได้เกินคือคักได้บาทนี่ อาศิลพิทักษ์พามาชม มีญี่ปุ่นก็แย่จ้อยบาน โอ้ยพี่น้อง1 2 3 4 5น้ำไหลแห้งก็มาเศร้าตัวนี้ เห็นไหม โอ้ของยายนี่ยังถือคักถือเนี่ย
อีนี่เหรอบ่มีเนาะ
ตักบาทเดียวได้เทียละ2 ถ้วยบักใหญ่เลย ปลามันหลอดท่อ อ่ะเบิ้งเขาไม่ญี่ปุ่นบาทในเพียงไหนเขาไม่ญี่ปุ่นโอ้ล่างไปพร้อมขั้นไปพร้อมปลาสลิด
ปลาสลิด
ปลาสลิดปลา
ไปใส่
ซิ่ว โอ
แน่น้อยอ้ย่านี่มามี
แน่นอนแน่นอนแต่ของเจ้าแพ้ได้แน่นี่
สามแพ้สี่แพ้
<laughs> 3-4 แพ้โอ้เลี้ยงเลยเมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้มีน้ำมองนี้มันบ่ทันได้หลายปานใด นี่
ปลาหน่อยๆ
ไอ้นี่โอ้ได้หลายใส่อัน พ่อได้หลายครับ หลายเลย แม่น สิได้เต็มคู่แล้วข้าวเดียว นี่บอกเจ้า
แม่นมันบ่อันนี้มันได้ปลาอันได้ปลาสลิด
เหยียบพร้อมด้วย คันสมประจอม
มื้อนั้นก็คั่น
ได้มองเรียนแล้วบานนี่เบิ่งเขาหน้าพ่อใหญ่ใสกำลังน้ำกำลังทาง
ผมใส่เสื้อ perfect shot
ขึ้นแล้วก็เก่าน้ำขึ้นน้ำขึ้น เบิ่งบรรยากาศลอยน้ำไปสิเร็วๆลอยน้ำซ้ำไปในคลองมา
แล้วมาแล้วก็บ่ด่าผมดอก
<laughs> บรรยากาศขนาดเลยสินพิทักษ์ เล่นน้ำว่าเป็นแผลอีลาง ลอยน้ำอ่างลางอ่างลางเลยบาทนี่โอ้ย คือตอนนั้นคือตัวเขาออกข่าวตอนเลย คือตอนเขาลอยไปน้ำแม่น้ำไหม <laughs> คือ ไอ้ยืนมาขนาดมันถ่วมหัวบ่ ฮะ ไอ้ยืนบ้าง ไม่ยืนบ้าง ว่า น้ำไหลนี่ น้ำกำลังจะไหลทางปลาเขาเพิ่น กำลังไหลแห้ง
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้าน
เอาไหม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 
บ้านเฮามันก็ซ้ำบ้านเฮา ในหนังยังเห็นในหนัง
เห็นในคลิปเขาบอก
ชิวๆนะครับ ชิวๆที่นิวยอร์ก อย่าให้เห็นนี่ที่ล่ะ
<laughs> พวกแกหัวสิ
ส่งหัวได้